การเดินทางมาประเทศอินเดียคราวนี้นะคะ เรามาศึกษาเรื่องราวของมหาวิทยาลัยนารันทาเพื่อสาวิกาสิกขาลัยค่ะ การศึกษาที่ส่งเสริมให้เกิดการบรรลุธรรม ต้องมีการวางแบบแผนที่ถูกต้องโดยธรรม เวลาที่เราอยู่กันอย่างมีธรรม ศึกษาธรรม เพื่อรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้าถึงกระแสแห่งปัญญานะคะบริเวณแห่งนี้ คือที่ที่เราระลึกถึงพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา ผู้มีปัญญาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่การศึกษาส่งเสริมให้คนฉลาดและไม่ขาดปัญญา การศึกษานั้นจะสร้างคนให้เป็นมนุษย์ มาช่วยกันสนับสนุนการศึกษาที่ส่งเสริมให้คนบรรลุธรรมเถอะค่ะเมื่อใดที่เรานำธรรมะกลับมาสู่หัวใจของคน เราจะได้คน และเมื่อเราได้คน เราจะได้สังคมที่มีคนที่เป็นมนุษย์ที่แท้ ไม่เป็นแค่เหยื่อ แล้วการศึกษานั้นก็จะเป็นการศึกษาที่ช่วยกันกู้โลกใบนี้ ให้กลับมาสงบเย็น และเป็นประโยชน์ร่วมกัน ขอขอบพระคุณการเดินทางทุกครั้งที่ทำให้เรากลับไป เพื่อจะจัดเตรียมการศึกษาที่ส่งเสริมให้เกิดการบรรลุธรรม และคุณเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนให้เกิดการทำงานเช่นนี้นะคะ ขออนุโมทนาและธรรมสวัสดีค่ะ
ความสุขเล็กๆในใจฉัน
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม